คุณรู้ไหมคะว่าทำไม มนุษย์เงินเดือนถึงเป็นหนี้บัตรเครดิต คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนและเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรเครดิตที่ไม่รู้ว่าอยู่ๆมันมาได้ยังไง บางคนก็มีใบหนึ่งบางคนก็ถ้ามีใบแรกก็จะมีใบที่2ใบที่3ตามมา แล้วคุณก็ใช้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 โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่า ตัวเองมี limit หรือมีความสามารถ ในการจ่าย ตรงนั้นได้หรือเปล่า สิ่งที่ทำให้คุณเป็นหนี้บัตรเครดิต ก็คือ 1. คุณไม่มีวิธีการจัดการกับเงินเดือนของคุณค่ะ คุณยอมรับไหมว่าคุณไม่เคยวางแผนเลยว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะใช้เงินไปทำอะไรบ้าง คุณยอมรับไหมว่า คุณไม่เคยทำบัญชีเลย เงินเดือนของคุณได้มาเท่าไหร่ คุณไม่เคยจดเลยว่าวันนี้คุณใช้ไปทำอะไรบ้าง หรือเดือนนี้คุณใช้เงินไปทำอะไรบ้าง คุณรู้แต่ว่าใช้ไป3วัน 5วัน 10วันอ้าวเงินเดือนฉันหมดแล้ว ใช่ไหมคะ ถ้าคุณใช่ คุณลองคิดดูและคุณลองกลับไปดูตัวเองนะคะ ว่ามันใช่จริงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักวางแผน รู้จักการจัดการการเงินของคุณ คุณจะ ไม่มีทางที่จะไปใช้บัตรเครดิต หรือไปรูดบัตรเครดิตมาเด็ดขาด เพราะคุณรู้ว่านั่นคือการเอาเงินในอนาคตมาใช้ แล้วมันจะทำให้คุณเป็นหนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะจัดการกับบัตรเครดิต หรือเงินเดือนที่ไม่พอใช้ได้ของคุณก็คืออย่างแรกเลยค่ะ คุณต้องทำบัญชี สมมุติว่าเดือนนี้คุณรับเงินเดือน 10,000 บาทใช่ไหมคะ คุณทำออกมาเลยค่ะว่าเดือนนี้คุณจะใช้อะไรบ้าง อะไรที่จำเป็นหลักๆ อะไรที่จำเป็นรองลงมา หรืออะไรที่ไม่จำเป็นเลย อย่างเช่นสิ่งที่จำเป็น 1 ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทาง เงินที่คุณจะใช้กินในแต่ละวัน ลีดออกมาเลยค่ะ ว่าเดือนเนี้ยคุณต้องใช้เท่าไหร่ และสุดท้ายคุณอย่าลืมว่า ถ้าคุณจะจัดการเงินก้อนของคุณได้เนี่ย คุณต้องมี การออมด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่รู้จักออมเงินเลย หรือคุณไม่รู้จักเก็บเงินเลยอ่ะ คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณมีวินัยในการใช้เงินมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นเดือนนี้คุณมีเงิน 10,000 บาท คุณบอกว่าโอ๊ยแค่ใช้ก็ไม่พอแล้ว จะเอาที่ไหนไปออม คุณลองนะคะ ลองทำวินัยในการออมเงินของตัวเองดู ออมวันละบาท 2 บาท 3 บาท 5 บาทก็ได้ค่ะ ออมให้มันเป็นนิสัย จำนวนไม่สำคัญค่ะ สำคัญที่วินัยของคุณว่าคุณสามารถทำได้มันทุกวันทุกวันทุกวันหรือเปล่า ออมไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ คุณบอกคุณไม่มีก็ไม่ต้องเยอะ เอาที่คุณทำได้ค่ะ 5 บาท 10 บาท ลองออมดูสัก 3 เดือนนะคะ แล้วคุณกลับไปเอาเงินนั้น มานับดูว่าคุณได้มากแค่ไหน มันอาจจะไม่เยอะ แต่มันจะทำให้คุณภูมิใจ มันจะทำให้คุณมีวินัยในการออมเงินมากขึ้น มันจะเป็นนิสัยที่จะสามารถทำให้คุณ เห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็รู้จักการใช้เงินมากขึ้น วินัยสำคัญกว่าจำนวนนะคะ อย่าลืม การที่คุณจะออกจากหนี้บัตรเครดิตได้ คุณต้องวางแผน ต้องทำบัญชี ต้องรู้วิธีจัดการการเงินของคุณ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะอยู่ในวังวนของการเป็นหนี้บัตรเครดิต เงินไม่พอใช้ คุณจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตของคุณหรือเปล่า หรือตลอดชีวิตการทำงานของคุณหรือเปล่า เริ่มต้นวันนี้ค่ะ สร้างวินัยให้ตัวเอง จัดลำดับความสำคัญ ทำบัญชี วางแผนการออม แล้วก็สร้างนิสัยเศรษฐีให้กับตัวเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับมนุษย์เงินเดือนทุกๆคนนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจสุขภาพดีบายบีบุ้งไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ